ผม ในนามผู้จัด Nine Champion Drag Diesel Thailand นะครับ ก็คือ จริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะเรียกผมว่าณจิตเมืองกาญ ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คืออยากให้ทุกคนติดตามงาน Nine Champion ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ซึ่งซึ่งผมเองเนี่ยเป็นผู้จัดอยู่ ก็ โดยรวมก็อยากจะแนะนำว่าปีนี้อาจจะได้เห็นรูปแบบใหม่ๆของวงการรถปั๊มสาย ซึ่งซึ่งเราก็ อยากจะพัฒนาวงการให้มันให้มันเจริญก้าวหน้าขึ้นไป ไม่ได้ย่ำอยู่กับที่
ครับ
เพราะนั้นก็เลยวันนี้อาจจะพามาดูของแปลกใหม่ที่ที่เรา กำลังคิด กำลังที่จะสร้างมันขึ้นมาว่า มันจะมีสถิติที่ดีที่ดีฝ่าเดิมๆที่ผมทำไว้หรือเปล่า ก็ลองเราลองมาดูรายละเอียดกันว่าว่ามันคืออะไร
ผมขอย้อนถามไปนิดนึง Nine Champion ครับ จุดเริ่มต้นมันมาจากไหนอะไรยังไงครับพี่
ในการ คิด แล้วก็ ใช้ชื่อคำว่า Nine Champion เนี่ย หนึ่งเรามองว่า รถที่เร็วที่สุด เก้า อันดับ ของรุ่นปั๊มสายเนี่ย จริงๆแล้วเราก็เลยใช้คำว่า Nine Champion แต่จริงๆแล้วใน เก้า อันดับเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะอยู่ในรุ่นใดรุ่นหนึ่ง เราถือว่าในแต่ละรุ่นที่เราจัดทั้งหมดเนี่ยคือ แปด รุ่น รถรุ่นที่ห้าอาจจะมีความเร็วมาติดอยู่ในอันดับที่เก้าก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเราเราเราเลยใช้คำว่า Nine Champion
อืม โอเค แล้วเริ่มมา ตั้งแต่ปีไหนครับพี่
เริ่มมาเมื่อ ปีที่ผ่านมานี่เองครับ
ครับ
ปีนี้คือปีที่สอง
อืม
ก็โดยรวมแล้วผมมองว่าจากปีแรกที่ผ่านมาก็รถได้เข้าร่วมการแข่งขันค่อนข้างเยอะ ก็เลยเกิด งานปีนี้ขึ้นมาอีกอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อ่ะงั้นไปดูตัวซิ่งกันครับผม
ครับ
คันนี้กำลังเป็นกระแส ยังไงครับพี่คันนี้
ก็จริงๆด้วยด้วยคันเนี้ย ถ้าถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้คิดที่จะทำมันขึ้นมาเลย
ครับ
แต่บังเอิญเราได้เพื่อนๆพี่น้องหลายๆคนที่บอกว่าเอ้ยนะ มันมีโครงตรงเนี้ย บอกขายไว้นะ อ่ามันมี body อยู่แถวแถว หนองจอกนี่เองอะไรเงี้ยซึ่งเขาล้มเลิกโปรเจกต์
ครับ
เราก็เลยได้ติดต่อเข้าไปว่าเอ้ยอยากขายไหม อ่าขายเท่าไหร่อะไรเงี้ยด้วยด้วย ความคิดเห็นที่ที่ค่อนข้าง ไปด้วยกัน ก็อยากจะให้น้าเอามาพัฒนาต่อก็เลย ทำการซื้อมาแล้วก็มาเริ่มโปรเจกต์นี้
ครับผม
โดย โครงสร้างมาอีกที่หนึ่ง
อ่า
body มาอีกที่หนึ่ง
อ่า
แต่ก็เลยมาจบอยู่ที่นี่
ครับ ก็คือเป็นเฟรม Supra
ใช่ครับ
แปดศูนย์
อ่าใช่ครับ
อ่า แล้วก็
เป็น body หัวนอกเลย
ครับ
แบบแบบอเมริกาเลย
ครับ เครื่องยนต์เราจะทำอะไรยังไงบ้างครับ
เครื่องยนต์ก็ ตอนนี้เราก็คือด้วยโตต้าเนี่ยคำว่าโตต้าเนี่ยมันมีของเล่นเยอะอยู่แล้ว
ครับ
และในส่วนของเครื่องยนต์เราก็เลยว่าเอา หนึ่ง เค ดี ใส่เข้าไป
หนึ่ง เค ดี อ่า
ซึ่งมันตรงตรงบล็อกกับคำว่าโตโยต้าอยู่แล้ว
ครับ
เราก็เลยเหมือนกับ ได้มาลองพัฒนาโตโยต้าดูบ้างในระบบของปั๊มสาย
ครับ หนึ่ง เค ดี นี่อยู่ใน body อะไร
อ่าก็อยู่ในพวก Fortuner Vigo เครื่อง สามพัน ทั่วไป
ครับ
แต่เราเราเรา แยกออกมาจากระบบ Common Rail คือเราเราโละทิ้งหมด
ฮะ
แล้ว ใช้ระบบปั๊มเป็นปั๊มสายเข้าไปแทน
อืม ซึ่งก็เคยทำ step พวกนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับจริงๆก็คือทำ อีซูซุ อยู่
ครับ
แต่ด้วย body อันเนี้ยมันคือ Supra เราก็เลยว่าเราลองมาทำโตโยต้าดูบ้าง
ครับ ได้เห็นแน่ เลขอะไรดีพี่
ความหวังที่ตั้งไว้ก็คงยังตั้งอยู่ที่เลขเก้าแหละครับ
ครับผม
ถ้ามันจะลดหลั่นลงไปกว่านั้นก็คงจะเป็นความภาคภูมิใจที่เราเราได้ทำได้นะ
ครับ ทันไหมพี่ยี่ห้านี้
ก็จริงๆแล้วต้องพูดตรงๆเลยนะครับว่า วิ่งเนี่ยคงไม่ได้วิ่ง
ครับ
แต่ จะพยายามทำให้เกือบสมบูรณ์ที่สุด และจะเอาไปจอดโชว์ให้ทุกคนได้ดูในงานครับว่าว่าคันเนี้ย ปีหน้าได้เห็นตัวเลขแน่นอน
ครับ แล้วคือจะเห็น body Supra ปั๊มสาย เค ดี
ใช่ครับคันแรกของเมืองไทยเลย
ครั้งแรกคันแรกในโลกครับพี่
<laughs> น่าจะ
คันแรกในโลก <laughs> อ่าครับผม อ่า ก็ไปติดตามได้วันที่เท่าไหร่นะครับพี่
ยี่สิบห้า พฤศจิกายนครับ
ครับผม อ่า แต่ยังไม่หมดครับ เรายังมีแถวๆนี้พาดูต่อครับปั๊มสาย
อ๋อได้ครับ เพราะจริงๆแล้วเป็นคนที่รักปั๊มสายตั้งแต่ตั้งแต่กำเนิดแล้ว
ครับ ปั๊มสายนี่เสน่ห์ของเขาเป็นยังไงครับพี่
คือจริงๆแล้วผมมองว่าด้วยการพัฒนาหลายๆอย่างเนี่ยปั๊มสายเนี่ยมันใช้สมองของของตัวเราเองเป็นหลัก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยด้วย ด้วยอายุอานามที่ผมก็ค่อนข้างที่จะ กลางคนแล้ว
ฮะ
มันถ้าจะไป เกี่ยวประสบการณ์ใหม่ๆกับพวกระบบความเร็วซึ่งมันเป็น ระบบไฟฟ้าเนี่ยคือ ต้องต้องพูดออกไปตรงๆว่าผมคงไปไม่ถึงตรงนั้น
ครับ
เราก็เลย อยากจะลุยตรงนี้ให้มันไปถึงจุดที่เราเราคิดว่าเราเราพอใจแล้ว
อ่า
แล้วเราก็พยายามจะทำให้มันดีที่สุดเพื่อวงการปั๊มสายเนี่ยมันจะได้พัฒนาขึ้นมา
ครับผม อืม นี่เลยครับตัวนี้นี่ body อะไรเครื่องอะไรยังไงครับพี่
อ่าอันนี้จริงๆแล้วก็คือเฟรม อ่า body เป็น Isuzu All New
ครับ
เครื่องยนต์ก็คือ Isuzu สามพัน แปลงระบบเชื้อเพลิงเป็น ปั๊มแถว
ครับตัวนี้เหรอครับพี่
ใช่ครับ
อ่าปั๊มแถวครับ จุดเด่นยังไงครับพี่พอแปลงมา อย่างนี้แล้ว
อ่าจริงๆแล้วด้วย ด้วยเมื่อก่อนเนี่ย ปั๊มที่เราใช้อยู่เนี่ยมันเป็นเป็นปั๊ม เอ ซี ทั่วไป ก็คือที่เขาเรียกกันว่า สิบสอง มิลหนึ่งลูกหรือสมัยนี้เนี่ยมีไปจนถึง สิบสี่ มิลแล้ว แต่ด้วยเราเนี่ยมองว่าตรงนั้นเนี่ยมันไม่พอสำหรับเราแล้ว เราน่าจะทำยังไงให้ให้รถมันวิ่งซึ่งซึ่งเราเองเนี่ยเป็นคนทำเทอร์โบอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นจะเอา boost หกสิบ แปดสิบ ร้อยเนี่ยเราทำได้แน่นอนแต่ฉะนั้นน้ำมันเนี่ยเราจะเราจะเอามาจากไหน ก็เลยหันไปมองว่าเมืองนอกเนี่ย เครื่องยนต์ที่เป็นดีเซลเนี่ยปั๊มแถวทั้งหมด ก็เลยลองเอาปั๊มแถวเนี่ยมาเริ่มพัฒนาดูว่า มันจะได้น้ำมันที่มากกว่า ปั๊ม เอ ซี ไหม
ครับ
ด้วยด้วยด้วยหลักๆแล้วเนี่ยการทำงานมันก็ต่างกันอยู่แล้วเพราะว่าปั๊มแถวเนี่ยมันคือลูกปั๊มสี่ลูก ก็คือลูกละหนึ่งสูบ
ครับ
แต่ถ้าปั๊ม เอ ซี เนี่ยมันก็คือลูกปั๊มหนึ่งลูกจ่ายสี่สูบ
ครับ
ซึ่งซึ่งเฉพาะคำว่าลูกปั๊มสี่ลูกมันก็บวกกันไปมันก็หลายมิลแล้ว
ครับ
เพราะนั้นน้ำมันมันก็เลยเหลือเฟือ
อ่า อ๋อเพราะนั้นเอาอยู่คันนี้นี่วิ่งแล้วยังพี่
คันนี้จริงๆด้วยตัวเครื่องเนี่ยวิ่งไว้ไว้แล้วตั้งแต่ ยังเป็น body เก่า
ครับ
แต่ ตัวใหม่เนี่ยอันเนี้ยคือโครงโครงใหม่เนี่ยยังไม่ได้วิ่งจะวิ่งจะวิ่งวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยครับ
อ่าคันนี้ได้เห็นวิ่งแน่นอน
คันนี้ได้วิ่งแน่นอน
อันนี้นี่ลงในรุ่นอะไรครับพี่
อ่าปั๊มสาย open ครับ
ปั๊มสาย open โอ้โห ใครอยากไปดูนะยี่ห้านี่มันๆเลย
เป็นเทอร์โบสองลูก
ครับ
เกียร์ก็เป็น Air Shift
ครับ โอ้นี่เกียร์ air shift
ขับซ้าย
เวลาประมาณ เวลาประมาณเท่าไหร่พี่
คือคือด้วยด้วยตัวเครื่องยนต์ที่เคยวิ่งไว้แล้วเนี่ยที่ว่าสถิติวิ่งไว้เก้าเจ็ด ซ้อมเมื่อปีที่แล้ว แต่ณตอนนี้รถค่อนข้างจะสมบูรณ์กว่าฝ่าโฉมเก่า น้ำหนักก็ค่อนข้างที่จะเบากว่า กับด้วยระบบเกียร์ที่เคยเป็น เหมือน ดึงดัน V-Gate
ครับ
ตอนนี้เราเปลี่ยนเกียร์เป็น Air Shift แล้ว
ครับ เห็นเวลาดีแน่นอนล่ะ
ก็คิดว่าน่าจะดีกว่าเก่า
ว่าเลย ครับ ไป ดูกันต่อครับ อันไหนครับพี่
ก็คงน่าจะเป็น
หน้ายาวได้ไหมฮะ
Dragster ที่ที่อันเนี้ยเราไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันมาก
ครับ
แต่มันคือการพัฒนาสมองของเราว่าด้วย body ที่มันเป็นเหมือน frame เนี่ย
ครับ
ด้วยน้ำหนักอยู่อาจจะอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งตันกว่าๆกับเปลี่ยนสรีระมาเป็น Dragster เนี่ยก็น้ำหนักอาจจะหายไปประมาณสักร้อยกว่าโลหรือว่าด้วยสรีระของของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะลู่ลม
ครับ
แล้วเป็นรถที่ค่อนข้างขับง่ายเราก็เลยอยากจะรู้ว่าในเครื่องบล็อกเดียวกันต่างโฉมต่างน้ำหนักมันจะมีเวลาลงมาได้สักเท่าไหร่ก็เลยเกิดคันนี้ตามขึ้นมา
ครับยี่ห้านี้วิ่งแน่ใช่ไหมพี่
อ่ายี่ห้าเนี้ยวิ่งโชว์แน่นอนครับ
อ่านี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของ body นี้ไหมฮะสำหรับปั๊มสาย
อ่าเรามองว่าผมว่าหลายๆคนก็ถามผมเหมือนกันนะว่าเอ้ยอยากเล่นแต่ก็ผมว่าด้วยด้วยเศรษฐกิจในยุคนี้นะครับอาจจะทำให้คนตามมาแต่อาจจะตามมามาช้าๆแต่ผมว่ามีแน่นอน
ครับเพราะว่าก็เป็นเฟรมมาเลย
ใช่ครับ
อ่าตอนนี้ก็อยู่ว่าแต่มีแน่นอน
มีแน่นอน
อ่า
เพราะว่าหลายๆคนเขาก็เริ่มเล็งๆแล้วว่าเอ้ยอยากทำมาเล่นกันเพราะว่า
ครับ ครับ
ณตอนนี้เนี่ยถ้าในบ้านเราเนี่ยมันมีอยู่คันเดียวเองแต่ถ้าด้วยเป็นระบบ
อืม
Common Rail เนี่ยเขามีเยอะมาก
ใช่
เราก็เลยเหมือนเหมือนเราพัฒนา
ในส่วนของปั๊มสายอ่าฮะครับผมแต่ว่าได้เห็นสวยๆวิ่งแน่นอน
ตัวเองมากกว่าใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะโอเคยี่ห้าเจอกันแน่คันนี้อ่ะไปกันต่อครับพี่
ก็คงจะไม่มี จะมีก็คือคือผมค่อนข้างจะทำรถหลายคันคือคือด้วยด้วยความอยากรู้อยากลอง
ครับ ครับ
ก็ยังคงมี
อ่า
โปรอีกหนึ่งคัน
ฮะ
ในในในโฉมของไททันหัวเดี่ยว
ครับอ่าก็คืองานปั๊มสายนี่รุ่นไหนก็มาได้
ใช่ครับคือจริงๆแล้วแปดรุ่นของการจัดแข่งขันเนี่ยผมมองว่าในการวางกฎระเบียบกติกาของผมเนี่ยผมว่าใครก็ได้ที่มีรถหนึ่งคันเนี่ยสามารถวิ่งในงานผมได้แน่นอนหนึ่งรุ่น
ครับ
เพราะฉะนั้นการจัดแข่งขันของเราเนี่ยไม่ไม่ได้มองว่าจะไปจะไปอิงคนนู้นอิงคนนี้เราอิงทุกคนที่มีรถ
ครับ
เพราะนั้นอยากให้มาร่วมสนุกกัน
ฝากถึงเลยครับ
อ่าก็ฝากถึงน้องๆเพื่อนๆทุกคนหรือท่านผู้ชมที่ติดตามแม้กระทั่งจะติดตามผมหรือติดตามเพื่อนๆที่อยู่ในวงการเล่นกระบะปั๊มสายทุกคนทุกท่านเนี่ยอยากให้ตามไปเชียร์ที่ขอบสนามได้เลยแล้วไปเห็นความแปลกใหม่ของปีนี้ว่ารถค่อนข้างที่จะพัฒนากันขึ้นมาเยอะโดยเฉพาะในรุ่น Open อ่าปีนี้เนี่ยจากที่รวบรวมและส่งรถเข้ามาร่วมทำการแข่งขันเนี่ยเกินสิบคันเข้าไปแล้วแล้วก็ body ใหม่ๆกันทั้งนั้นเลยแล้วก็หวังเวลากันไว้ที่เลขเก้าเนี่ยค่อนข้างจะเกือบทุกคัน
ได้เห็นเวลาแน่นอน
ได้เห็นสถิติใหม่ๆแน่นอนของปีนี้ในในในกลุ่มของปั๊มสาย
ครับผม อ่า สนใจไปที่ไหนฝากเพจฝากเบอร์โทรได้เลยครับพี่
อ่าจริงๆถ้างานจัดแข่งขันก็คือ อ่าบางกอกแดกอเวนิวคลองห้า ส่วนในเพจเนี่ยติดตามได้ในเพจนายแชมเปี้ยน ไทยแลนด์ได้เลยครับเพราะว่าวันนั้นจะมีการไลฟ์สด แล้วก็ ตลอดงานเลยครับแล้วก็ นั่นแหละครับฝากทุกคนที่ร่วมเชียร์เป็นกำลังใจไปไปร่วมงานไปเที่ยวได้เลยครับ
แล้วฝากเพจนักจิตครับ
เพจผมถ้าเพจส่วนตัวก็คือ Jit Kanchanaburiturbo เลยครับ